ค่ะก็มาคุยกันต่อนะคะก็เมื่อกี้เนาะพี่บับเปิ้ลก็มีแนะนำไปแล้วนะคะว่าในส่วนของเรานะคะเราก็จะมีธุรกิจอยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนาะร้านพี่บับเปิ้ลก็จะเป็นร้านขายวิกผมแฟชั่นและผลิตภัณฑ์ออนไลน์คือวิกผมที่ร้านนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นที่บรรยากาศที่หน้าร้านเลยอย่างที่บอกนะคะแล้วก็อย่างเงี้ยคือตัวที่พี่บับเปิ้ลกำลังถืออยู่นี้นะคะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของวิกผมแท้นะคะคือที่ร้านน่ะเราไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของวิกผมที่เป็นเส้นไหมอย่างเดียวนะคะทุกคนคือเส้นไหมมันเป็นยังไงเส้นไหมมันก็จะเป็นลักษณะของวิกผมที่เรามีการผลิตนะคะจากตัวเส้นไหมชนิดพิเศษเนาะก็จะเป็นเส้นไหมที่มันมีลักษณะแบบเหมือนผมจริงมากนะทุกคนคือมีความสลวยมีความเป็นธรรมชาติที่สูงหวีได้อะไรได้ยิ่งหวียิ่งสวยยิ่งใสยิ่งสวยแล้วก็ไดได้อะไรได้แต่มันไม่ใช่ผมจริงไงคะอย่างบางคนน่ะเขาก็จะอยากได้ที่เป็นผมแท้ 100% อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปใส่ในชีวิตประจำวันเพราะว่าอย่างคนที่เขาใช้งานวิกผมแต่ละคนน่ะ ก็จะมีหลากหลายนะคะทุกคนจะมีหลากหลายไม่ได้เป็นแค่ เป็นผู้ป่วยอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเหมือนพี่วอปเปิลแบบเนี้ยเราอายุเยอะแล้วเนาะอายุ44แล้วเนี่ยค่ะทุกคนเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของผมขาวเนาะผมหงอกนั่นแหละถ้าใช้คำพูดทั่วๆไปก็คือผมหงอกเนาะถามว่าด้วยอายุของเรา44มานั่งพูดเรื่องผมหงอกเนี่ยคืออายไหมซีเรียสไหมคือทุกวันนี้พี่วอปเปิลจะบอกเลยนะคะทุกคนด้วยว่าพี่นะเติบโตมากับการทำธุรกิจ ที่เป็นในเรื่องของแฟชั่นเกี่ยวกับวิกผมเพราะฉะนั้นการที่ผมหงอกอ่ะไม่ได้เป็นเฉพาะคนที่อายุ40 up ขึ้นไปหรืออะไรนะทุกคนคือคนที่อายุน้อยๆนะคะก็เป็นผมหงอกได้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในเรื่องของการกินการใช้ชีวิตการอะไรเนาะฮอร์โมนบางตัวอะไรเงี้ยค่ะมันทำงานไวกว่าปกติเงี้ยค่ะหรือบางคนที่เขาไปทำสีผมบ่อยๆหรือว่าทำอะไรเคมีบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของผมของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะทุกคนมันจะทำให้เราเกิด การแพ้ผมอะเนาะแพ้เคมีแพ้อะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วมันก็จะทำให้เราผมหงอกก่อนวัยผมขาวก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากเพราะฉะนั้นพี่จะบอกไว้เลยว่าถ้าเราไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอะ อย่าไปบูลลี่คนอื่นเขานะคะคือเวลาเราเห็นใครที่ผมหงอกผมขาวอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่อง sensitive นะคะทุกคนเรื่องของผมหงอกเนี่ยพี่จะบอกเลยว่าหนึ่งเรื่องของศีรษะล้านผมบางผมร่วงผมหงอกหรือว่า เขาเรียกอะไรนะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องผมเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับตัวเขาเลยนะ จริงๆอ่ะคือเราเหมือนพี่วอปเปิ้ลอาจจะพูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติมากเลยในยุคปัจจุบันเพราะว่าเราอ่ะมายืนอยู่ในจุดของการทำธุรกิจวิกผมไงคะเราเจอปัญหาไม่ว่าจากคนที่แบบว่าผมน้อยผมบางศีรษะล้านหรือว่าผมหงอกก่อนวัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาเป็นลูกค้าที่มาขอคำแนะนำจากเรามาใช้บริการมาซื้อวิกผมที่ร้านเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็แนะนำแล้วก็ให้การ support เพื่อให้เขาน่ะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นแต่มันก็จะมีแบบว่าคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะเวลาเจอเพื่อนน่ะคือเห็นเขาผมหงอกผมขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบบูลลี่ชอบแบบเฮ้ย แก่แล้วเหรอผมหงอกแล้วเหรออะไรเงี้ยคือพี่จะบอกเลยนะเรื่องกำลังใจสำคัญมากเราอย่าไปตอกย้ำความเป็นจุด เขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบมันเป็นจุด sensitive ของคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่า บูลลี่เรื่องของสีผิวบูลลี่เรื่องของหน้าตาบูลลี่เรื่องของผมบูลลี่เรื่องของความสูงบูลลี่เรื่องของฐานะเรื่องของอะไรก็แล้วแต่คือคนเราอ่ะมันบางทีเนาะความพอใจของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน บางทีเราเห็นเขา ผมหงอกผมขาวอะไรเงี้ย เขารับตัวเขาได้ก็คือจบ ครอบครัวเขารับตัวเขาได้ก็คือจบเราไม่ต้องไปตอกย้ำเฮ้ยเอ็งผมหงอกผมขาวไปย้อมไปอะไรอายเขานู่นนี่นั่นคือถ้าเขารับสภาพตัวเขาเองได้เขาพอใจในสิ่งที่เขาเป็นแล้วเขาก็ไปหาอุปกรณ์เสริมเติมแต่งมา save ตัวเขาเองแล้วในระดับหนึ่งก็ไม่ต้องไปตอกย้ำนะคะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเรื่องของผมหงอกผมขาวหัวล้านหัวโล้นหัวอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง sensitive พี่อยู่เติบโตมากับธุรกิจของวิกผมเวลาพี่เห็นลูกค้าของพี่มาใช้บริการที่หน้าร้านน่ะ เราจะเข้าใจ ลูกค้าของเรามากและเราก็จะแคร์ความรู้สึกของคนกลุ่มนี้มากเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ย เรา เหมือนเวลาเราไปทำงานนี้เนาะเราเจอสังคมที่แบบเฮ้ย แก่แล้วเหรอเฮ้ยผมหงอกหรือเฮ้ยหัวล้านเฮ้ยผมร่วงอะไรเงี้ยคือคนเราอ่ะมันเกิดมามันก็มีอายุ1ขวบ2ขวบ3ขวบไปจนถึง60 70 80 90มันไม่มีใครที่จะมาเป็นอมตะตลอดชีวิตหรือต่อให้คุณไปดึงหน้าไปทำศัลยกรรมจนสุดๆน่ะในวันวันหนึ่งนะจุดจุดหนึ่งที่คุณอายุเยอะๆคุณก็ต้องแก่ค่ะทุกคนคือร่างกายมันเสื่อมโทรมไปตามวัยกาลเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับสภาพการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราไม่ได้แล้วยังไปเจอสภาพของการบูลลี่ทางจิตใจอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคเนาะเพราะฉะนั้น ทุกคนก็ต้องแก่ ยังไงก็ต้องแก่ยังไงก็จะต้องแบบว่าไปสัมผัสชีวิตในคือคุณอาจจะสวยไปตั้งแต่อายุ จนถึง70ถ้าคุณมีเงินเยอะหน่อยคุณดึงหน้าดึงตาดึงอะไรไปศัลยกรรมฉีดหน้าฉีดโหนกฉีดอะไรก็แล้วแต่นะคะฉีดไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเมื่อคุณถึงวัยของวัยชราจริงๆอะอะไรมันก็ดึงคุณไม่อยู่ค่ะทุกคนมันก็จะเสื่อมโทรมไปตามสภาพเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องยอมรับวิถีชีวิตความเป็นมนุษย์ที่มันจะต้องมีวันร่วงโรยในเรื่องของสังขารให้ได้และเราก็พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันเวลาเราเห็นใครที่มีข้อบกพร่องหรือจุดอ่อนจุดอะไรเงี้ยเราก็แนะนำเขาได้ก็แนะนำแต่แนะนำต้องแนะนำในเชิงบวกไม่ใช่แนะนำในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยแบบ เขาเรียกอะไรนะเหมือนพูดให้เขารู้สึกกำลังใจไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปแนะนำอะไรที่เป็นลักษณะแบบนั้นคือเราก็ต้องแบบว่า ให้เขาพูดให้เขารู้สึกว่า แบบ มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่ออะไรเงี้ยแล้วก็เราก็แนะนำเขาไปว่าอะไรที่มันแก้ได้ตรงนู้นตรงนี้ลองใช้ดูลองอะไรดูแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆพี่ก็มันก็ตามปกติแหละค่ะอาจจะย้อมผมย้อมอะไรหรือซื้อวิกซื้ออะไรมาใส่เวลาเราออกงานอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเราก็แนะนำเขาไปแบบนั้นแต่ว่าเราก็ที่สำคัญเลยเรื่องของกำลังใจสำคัญนะคะก็อย่างที่บอกเนาะเรามาเข้าเรื่องของเราต่อเนาะอย่างที่ร้านพี่ป๊อปเปิ้ลนะคะก็จะมีทั้งในส่วนของวิกผมที่เป็นงานพรีเมียมอย่างที่บอกนะคะก็คือตัวนี้แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น พรีเมียมที่เป็นวิกผมแท้นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นผมแท้เลยนะคะเป็นแบบว่าผมแท้ 100% คือหลายๆคนเขาก็จะบอกพี่ป๊อปเปิ้ลโหแบบว่า มีผมจริงด้วยเหรอที่ร้านพี่ไม่กลัวเหรออะไรนู่นนี่นั่นคือเราไม่ต้องไปกลัวค่ะเพราะว่าคือตัวผมอะเนาะ คือถึงแม้ว่ากลัวนะแต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เขาอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ต้องแบบว่า พี่คือเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเหมือนถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เพื่อเสริมบุคลิกอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบว่าคิดในทางที่ดีไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างน้อยอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นผมของคนเป็นหรือคนตายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมุติว่ามันทำให้เราแบบว่าใช้ไปแล้วแบบว่ามันมีความมั่นใจในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบว่านึกอาจจะคิดในใจว่าคือเราไม่รู้หรอกนะว่าผมที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นผมคนเป็นหรือคนตายหรือผมใครอะไรอย่างนี้แต่พอเรานำมาใช้แล้วก็ขอให้เราใช้เพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขให้เราใช้เพื่อให้ชีวิตเราแบบว่ามีความมั่นใจในการใช้ชีวิตก็คือ เหมือนเราต้องพูดในสิ่งดีๆนะก็อาจจะแบบว่าเราไม่รู้หรอกมันอาจจะไม่ใช่ผมของคนตายก็ได้ค่ะทุกคนแต่เราก็ต้องคิดในทางที่ดีเนาะแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นผมของหลากหลายแหละคือบางคนมันไม่ใช่ผมของคนตายแต่ว่าผมเหล่านี้มันอาจจะถูกขายไปตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมันก็เป็นไปได้เราอย่าไปคิดมากนะคะทุกคนเราเอามาแล้วคือ ผมที่นำมาทำแบบเนี้ย มันคือผมที่คนกำลังมีชีวิตนำมาขายมาบริจาคหรือนำมาแบบว่าเขาเรียกเลยนะนำมาตัดขายเป็นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้เขานำมาทำวิกผมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันคือผมที่มาด้วยความเต็มใจของเจ้าของผมมันไม่ใช่ว่าเราไปเอามาจากคนที่เขาเสียชีวิตแล้วเอาผมมาทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่ทุกคนอย่าไปคิดเยอะอย่าไปดูหนังแล้วหลอนอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นมันเป็นผมที่เจตนาบริสุทธิ์เอามาให้เราใช้ชีวิตด้วยความสบายใจมั่นใจเราก็ใช้ไปไม่ต้องวิตกกังวลอะไรเนาะอย่าไปคิดมากนะคะทุกคนเพราะว่ามันคือ เขาทำมา support การใช้ชีวิตให้กับผู้คนที่เขาไม่มีผมนะคะเวลาเราใช้นะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นตะขอนะคะตะขอเราก็จะไว้เกาะซ้ายขวานะคะเนี่ยก็คือปรับขนาดรอบหัวนะคะทุกคนแล้วก็จะมีตัว ริบบิ้นอยู่ข้างหลังนะคะเราก็สอดเข้าไปให้มันได้ขนาด พอกันพอดีกับหัวของเราอ่ะเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ไปอ่ะ มันจะได้มีความแน่นกระชับ อันนี้เป็นงานทอมืออย่างดีนะคะ เป็นวิกผมทอมือที่แบบว่ามีความเป็นธรรมชาติที่สูง อันนี้ข้างหน้าเขาก็จะเป็นปัดซ้ายปัดขวาได้ คือยาวไม่ใช่หน้าม้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เราก็แบบว่าสวมจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้นะคะ คือเราก็ใส่ไปเป็นปกติของเรา คือครอบลงไปปุ๊บเราก็จัดระเบียบซ้ายขวาให้กับตัวเอง แล้วเราก็มาหวีมาอะไรปกตินะคะ คือสามารถที่จะ รีดบนหัวได้อะไรได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่แบบว่าสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนกับผมของเรา อันนี้คือแบบว่าตัดแต่งได้อะไรได้ ถ้ามันยาวเกินเราก็สามารถที่จะ